และอาจารย์รุ่นเก่าเนี่ย บอกกันตรงเฮียบ เฮียบยังไงผมจะเล่าให้ฟัง มันเป็นอย่างนี้ครับ ผมไปเรียนคณะวิทยาศาสตร์ ผมเป็นเด็กที่เอาง่ายๆ ผมเป็นเด็กหน้าห้องอ่ะ ไปนั่งฟังอาจารย์ทรงพลบอกเธอฟังไว้นะ เวลาจะปลูกต้นทุเรียนนะอุณหภูมิ 25 ถึง 30 เอนไซม์ต่างๆทำงานได้ดี ดินต้องมีความลึกอยู่ อย่างน้อย 50 เซนติเมตร อุณหภูมิมีความสำคัญกับการเติบโตมาก การรดน้ำต้องสม่ำเสมอ การจัดการธาตุอาหาร เดี๋ยวเธอไปเรียนกับอาจารย์คนนั้นนะเรื่องของเกษตรเคมี NPK แคลเซียมแมกนีเซียมทำงานยังไง วิชาการไม่ต้องห่วง ทีนี้ถึงวันหนึ่งอาจารย์ทรงพลบอก สมมติผมไปเรียนปริญญาโท อาจารย์บอกว่าเธอเรียนปริญญาโทแล้วความรู้ต่างๆที่เธอเอามาเนี่ย เธอจะมาสอบ comprehensive สอบอะไรเนี่ย อาจารย์รู้แล้วว่าเธอหัวดีเธอท่องได้หมดแล้ว อาจารย์เป็นหลักเกณฑ์ใหม่ เธอไปทำสวน หรือไม่เธอไปช่วยเกษตรกรเขาทำสวนดิ แล้วดูดิว่าไอ้ความรู้ที่เธอมีเธอจะทำได้เปล่า เฮ้ยงานเข้าสิ การเรียนไม่จบเรื่องเครียดนะ เสียหน้าด้วยเพื่อนรุ่นรุ่นก็เฮ้ยแหมเขามีโครงการเขาจะทำอะไรสำเร็จเราไม่สำเร็จ พี่ฮะผมทำไง พอผมได้รับงานจากอาจารย์ เอาเธอไปศึกษาดิที่สอนเธอไปเนี่ยปลูกต้นไม้ได้ยังไง ทำไงอะชีวิตไม่เคยทำเกษตรมาก่อนทำไงวะ ชีวิตเฮ้ยเดี๋ยวไปเจอพี่วิวัฒน์ก่อนเลยพี่วัฒน์แกทำมาตั้งนานแล้วพี่วัฒน์ พี่หาซื้อต้นพันธุ์ที่ไหนอะ บอกผมหน่อยมันต้องพี่บอกต้นพันธุ์สำคัญโอ้ยหาซื้อมามาถึงปุ๊บเฮ้ยในตำราก็บอกนี่ขุดหลุมกว้างขนาดเท่านั้นทำโคกขนาดเท่านี้เดินน้ำนี้ เฮ้ยจัดการเลยขุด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  ปรากฏผ่านไปไม่โตเว้ย เอาไงอีกระหว่างนี้เขามีจัดเวลาเป็นนักเรียนเนี่ยเราได้โอกาสไปฟังงานไปเจอ TGM เขามาสอนเรื่องธาตุอาหารโหสอนตั้งแต่ NPK ระยะ3ระยะตลอดเลย เข้าในหัว แต่ยังเอาไปใช้ไม่ได้เชื่อป่ะ มาเจอปุ๊บ ในแปลงอะปัญหามันเยอะมากเลย คราวนี้ เราจะค่อยๆรับจากสิ่งที่อาจารย์ทรงพลสอนจากสิ่งที่พี่วัดสอนจากสิ่งที่พี่ตีสอนมาเริ่มคิดแล้วเฮ้ยดินเหรอเฮ้ยผมไปในแปลงก่อนดินเนี่ย ไปขุดดินเลยขุดมาเลยเฮ้ยหน้าดินนี่เป็นยังไงบ้างไอ้ต้นนี้มันตายเป็นไงดูดิดินมันเป็นไงบ้างโหดินมันออกมาสีเหลืองสีแดงนี่อาจารย์เขาก็บอกแล้วอินทรีย์วัตถุมันต้องมีมากนี่คืออะไรอาจารย์อินทรีย์วัตถุโอ้ไม่รู้เนาะไปดูปุ๊บคราวนี้เริ่มรู้นะอินทรีย์วัตถุก็คือไอ้ส่วนที่อยู่หน้าดินเนี่ยต้องมีสีคล้ำๆเนี่ยเขาบอกถ้าเกิดลึก30แล้วคุณมีอินทรีย์วัตถุอ่ะ มันยิ่งดีต้นยิ่งโตดีไปในแปลงผมเก็บข้อมูลเนี่ยแปลงไหนที่มีหน้าดินลึกมีอินทรีย์วัตถุดีๆเนี่ย มันโตได้เป็นอย่างดีเลยแล้วคำว่ามีอินทรีย์วัตถุดีหมายความว่าไงครับหมายความว่ารากอ่ะมันจะชอนชัยลงไปในดินแล้วรากทุเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากยิ่งดินดีดินร่วนฟูซุยแล้วเราตัดแต่งกิ่งของพุ่มนะเอาไปไว้โคนต้นนะโอ้ มันยิ่งโตมาได้เป็นอย่างดีเลย อันนี้เป็นการทำงานที่เราอยู่ในแปลงเราเริ่มเห็นแล้วเฮ้ยทำแบบนี้ได้ผลกลับมาอาจารย์ครับโหผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าอินทรีย์วัตถุที่อาจารย์เคยสอนผมเนี่ยมันมีอิทธิพลแบบนี้ อาจารย์บอกนั่นแหละชีวิตจริงเพราะว่าเธออยู่ในห้องเรียนอ่ะเธอท่องอ่ะอินทรีย์วัตถุ 5% เดี๋ยว เธอทำข้อสอบโอ้เธอเขียนอย่างดีเลยโครงสร้างอินทรีย์วัตถุนี่ปุ๋ยลงไปก็จับปุ๋ยได้มีประจุเป็นลบสามารถจะดูดซึมน้ำได้อย่างน้อย 5 เท่า ช่วยในการระบายอากาศ เพราะว่าพืชต้องการดินที่มีอนินทรีย์ 45 อินทรีย์ 5 น้ำ 25 อากาศ 25 เธอท่องได้ A แต่ในชีวิตจริงอ่ะเธอยังไม่รู้เลยว่าไอ้หน้าตาของดินที่ดีมันเป็นยังไง อันเนี้ยเป็นเรื่องแรกที่แนะนำให้ทำนะครับ การทำสวนเนี่ยปัจจุบันนี้ผมก็ทำงานเหมือนกึ่งวิจัยแล้วก็กึ่งไปทำสวน เพราะว่าการที่เราจะมาแชร์ประสบการณ์นี่เนี่ยเราต้องเอาประสบการณ์จากหน้างานจริงๆ ปัจจุบันนี้เมื่อเช้าคุยกับพี่วิวัฒน์พี่ผมได้ข่าวดินห้วยเขย่งดีใช่ไหมเพราะว่าไปดูข้อมูลจากชุดดินของกรมพัฒนาที่ดินเข้ามา พี่วิวัฒน์บอกว่าไม่ดี เอาไม่ดีแล้วไงพี่โหความสมบูรณ์มันต่ำมากดินเร็วมากธาตุอาหารต่างมีน้อยมากเลยเอาแล้วพี่วิวัฒน์ทำไงครับ ผมก็ปรับปรุงดินสิเอ้าปรับปรุงดินยังไงโหใส่พวกน้ำมือไป เราได้ไอเดียมา เพราะว่าไปดูสวนพี่เขาพี่เขามีของขายผมยังไม่มีอ่ะ ใช่ไหม เราเฮ้ยเริ่มได้อย่างนี้แล้วคราวนี้พอปรับปรุงดินปุ๊บ เราไว้ต้นมันยังแบใบมาดูใบสวนคุณเวโรจน์เฮ้ยใบมันดูเขียวดีมากเลยดูรากก็ดีมากเลยรูปทรงเขาได้เหมือนที่ทางพี่วิวัฒน์บอกเลยรูปทรงตรงพันใหญ่ขนาดกินหวานเราเฮ้ยทำไงวะต้องทำชุดใบต้องให้น้ำการให้น้ำนะครับ จริงๆการให้น้ำเนี่ย อาจารย์ทรงพลเขา บอกไปแล้วว่าอุณหภูมิที่ทุเรียนอยู่ได้เนี่ย10 องศาถึง 46 องศา แต่ในการศึกษาค้นคว้าเรียนกับอาจารย์ไปแล้วว่าในการทำพืชชนิดนึงอ่ะเวลาเรียนในห้องเรียนนะครับเขาไม่กำหนดนะว่าคุณจะทำพืชอะไร แต่เวลาเราทำจริงอ่ะคุณก็ต้องไปศึกษากับเกษตรกรที่เขาทำพืชนั้น วันนี้พี่ยามโชคดีมากเลย เช้ามาปุ๊บพี่ยามคุยกับพี่พรชัยสวนจตุพร พี่พรชัยบอกว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งมาเรียนแบบสวนคุณเวไป เอาน้ำขึ้นทรงพุ่ม น้ำขึ้นทรงพุ่มเฮ้ยใครก็ทำกันคุณเพี้ยนหรือเปล่าสมัยก่อนผมโดนเยอะเพราะว่าผมไปบอกเขาว่าเฮ้ยงานวิจัยต่างประเทศเขาทำมาแล้วการลดอุณหภูมิเพิ่มความชื้นสัมผัสเนี่ยอาจารย์ทรงพลก็บอกว่าอ่ะเห็นไหมครูสอนเธอแล้วไงว่าอุณหภูมิความชื้นสัมผัสที่ทุเรียนต้องการอ่ะมัน70ถึง80เธอก็ตอบ A มาแต่ว่าทำไมอยู่ในแปลงอ่ะเธอไม่วัดมาล่ะเธอไม่วัดมาล่ะอุ้ยพี่พรชัยบอกว่าผมติดเครื่องวัดเลยครับพี่พรชัยว่าติดเครื่องวัดปีที่แล้วเจอความชื้นสัมผัส 25% พระเจ้า 25% เนี่ยมันหมายความว่ากึ่งกึ่งทะเลทรายเลยนะ พี่พรชัยทำไงบอกอ๋อผมก็เอาน้ำขึ้นต้นเลยเสร็จแล้วผมให้น้ำ3 เวลา 7 โมงเช้า 10 โมงบ่ายโมงโอ้เป็นสมัยก่อนนี่เราไม่ทำกันนะ แต่ด้วยความเป็นวิทยาศาสตร์อ่ะมันทำผมก็เก็บข้อมูลอย่างนี้ผมก็กลับมารายงานอาจารย์ครับผมไปเก็บข้อมูลในแปลงเกษตรกรมาแล้วแปลงนี้ที่เขาทำได้อ่ะเขาให้น้ำแบบนี้ครับแล้วมันช่วยเพิ่มความชื้นสัมผัสภายในอากาศอาจารย์บอกว่าก็นั่นไงในตำราวิชาการนักวิชาการก็ทำมาหมดแล้วแต่ว่าในภาคปฏิบัติเนี่ยเรายังทำไม่ได้อะเพราะนั้นถ้าเราทำไม่ได้มันก็ไม่ได้ผลผลิตมันก็เกิดปัญหาเหมือนที่พี่วิวัฒน์บอกว่าปีที่ผ่านมาผลผลิต drop ลง ไม่ใช่เฉพาะที่พื้นที่ทองผาภูมิแต่ว่าผมเก็บข้อมูลเนี่ยทางจันทบุรีบางสวนเนี่ยได้ดอกได้ผลน้อยมากเพราะว่าสภาพความชื้นในอากาศเนี่ย คราวนี้ถามว่าแล้วทำยังไงล่ะสมัยก่อนก็ พี่พรศักดิ์ก็บอกว่าสมัยก่อนทำสวนเขาไม่เปิดเผยความลับกันนะแม้กระทั่งฉลากยาอะไรเนี่ยเขาใช้แล้วฉีกทิ้งเดี๋ยวกลัวสวนข้างๆมาก๊อปปี้ไปปัจจุบันนี้ ด้วยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ เชื่อไหมครับ เราสามารถจะไปปรึกษา TGM ก็ได้ปรึกษาร้านเกษตรกรที่เราวางใจหรือไม่ไปปรึกษาเกษตรอำเภอวันนี้อยู่เหมือนกันน้องจตุพรอันนี้ก็เป็นผิดผลจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เหมือนกันคือสุดท้ายพวกเราก็อยู่ ในทุกวงการเพื่อช่วยผลักดันให้เกษตรกรมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยการทำสวนให้ประสบความสำเร็จสมมุติในกรณีของผมที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยหนึ่งผมไปเรียนกับอาจารย์มาแล้วโหภาคทฤษฎีเลคเชอร์ จำได้ทุกอย่าง แต่พอไปทำจริงๆเนี่ย แม้กระทั่งดูใบยังดูไม่เป็นเลยเชื่อไหม เนี่ยที่พี่พรศักดิ์บอกว่าเนี่ยผมเพิ่งรู้นะมันต้องดูใบ ผมใช้เวลาประมาณ2 ปีในการเรียนรู้การดูใบทุเรียน ในห้องแลบเนี่ยเวลาผมไปอ่ะเราจะมีเครื่องสเปซไปวัดเรื่องของ สีเขียวการสะสมไนโตรเจนการสะสมแมกนีเซียมสีเขียว มีไอตัววัดพื้นที่ใบ บางทีวาดกราฟอะไรมากันโอ้พื้นที่ใบมันเท่าไหร่ต่อต้นอะไรเงี้ย เราถึงรู้ว่าโอ้ถ้าเกิดว่าจะทำทุเรียนให้สำเร็จนะอย่างที่คุณณัฐพัฒน์บอกว่าคุณจะต้องใส่ปุ๋ยให้มันครบ อันนี้เรื่องจริงครับ การใส่ปุ๋ยครบเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ไหนมันเริ่มตั้งแต่การที่เราทำดินเนี่ย สมมุติช่วงฟื้นฟูต้นเนี่ย มันออกช้ารากไม่ออกเนี่ยลองจัดฮิวมิกเข้าไป นะครับหรือ พี่ตีบอกว่าเฮ้ยคุณใช้ไนโตรเจนสิตัวไหนครับพี่โอ้ไปดูในแคตตาล็อกมี577อันนี้ครับคือหลักการที่ชาวสวนปัจจุบันจะต้องเอาไป ประยุกต์ใช้นะครับผมได้มีโอกาสเก็บข้อมูลจากสวนคุณเวโรจน์อยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วถึงปีนี้ ผลลัพธ์เป็นน่าพอใจวิธีการที่ผมวัดเนี่ยหนึ่งสุขภาพต้นต้องดี 2ผลผลิตที่ออกมาเนี่ย ต้องมีคุณสมบัติตรงตามตลาดต้องการ ภูจะต้องเป่ง ถ้าจัดการดินจัดการน้ำไม่ได้ภูก็ไม่เป่ง ถ้าจัดการธาตุอาหารไม่ได้ ตูดแหลมเลยนะ บางสวนผมไปในตูดแหลมเลยนะ ถือว่าไม่ดี คราวนี้เนี่ยไอ้ผลลัพธ์ของการที่เราเข้าใจทำแบบเนี้ย มันทำให้เราได้ต้นทุเรียนที่ สุขภาพดี ได้ผลผลิต เพราะนั้นการจัดการน้ำการเปลี่ยนแปลงระบบเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในงานวิชาการทั้งหมด อย่างเช่นว่าทุเรียนเนี่ยต้องการน้ำวันละสมมติ 350 ลิตร มันมาจากการวัดทางวิชาการหมดแล้วแหละ เพียงแต่ในมุมของเกษตรกรน่ะคุณทำยังไงจะให้น้ำอ่ะ มันได้ 350 ลิตรจริงๆ ใครจะเชื่อบ้างสวนคุณเวโรจน์เนี่ยเขาใช้หัว โอเวอร์ทรีอ่ะเหนือทรงพุ่มอ่ะ มันเติบโตได้เป็นอย่างดีอ่ะ บางสวนนี่โอ้โหต้นหนึ่งต้นใหญ่ใช่ไหมโอ้มีสี่หัวหัวละ 300 ลิตร เปิดชั่วโมงหนึ่ง3 4 12โอ้ย1,200 ลิตร ส่วนนี้ใช้แค่นี้ แล้วในอนาคตเราเจอปัญหาโลกร้อนเนี่ยเมื่อเช้าคุยกับพี่บอลชัยแม่ว่า ที่แปลงเขาว่า10 ไร่มีสระอยู่3 ลูก แล้ว ฉาบคอนกรีตไม่ให้น้ำมันรั่วซึม อันนี้ครับก็อยากแนะนำว่าอยากให้ชาวสวนนะครับที่เมืองกาญเราอยู่ที่พื้นที่นี้ เราจะต้องรู้พื้นที่ตัวเอง รู้วิธีการจัดการ ซึ่งโชคดีเหลือเกินที่ว่าเราว่ามีเพื่อนชาวสวนที่พร้อมจะเปิดให้เราไปศึกษาขึ้นอยู่กับว่าเราอะเปิดใจก็ไปศึกษาหรือยังนะอันนี้ผมก็ขออนุญาต ฝากไว้แค่นี้ เพราะว่าในการทำงานอย่างที่ผมบอกครับว่า ปัจจุบันนี้ผมทำงานด้วยการสนับสนุนของอาจารย์ของอาจารย์ แล้วก็ด้วยการสนับสนุนของปราชญ์เกษตรกรในท้องที่ แล้วก็รวมถึงบริษัทต่างๆ เพื่อนำข้อมูลเหล่านี้เอามาสรุปเอามาบอกว่าเนี่ยเกษตรกรถ้าคุณทำตามนี้นะคุณจะได้รับผลตามนี้ เพราะว่าเชิงวิทยาศาสตร์อะถ้ามันไม่ได้ผลตามนั้นอะผมก็สอบตกอยู่แล้วอาจารย์ไม่ให้ผมผ่านอยู่แล้วนะครับ อันนี้ขอฝากไว้ครับผมขอบคุณครับ